ครับผม
ตลาดปิดแล้วนะคะ 1,248 จุดนะคะติดลบ 17 จุด
ครับ
หลุดไหม
ก็หลุด
12
1,250 ลงมานะครับ
50
แต่ทีนี้ผมดูdownside ด้านล่างแค่ประมาณ
ค่ะ
1,240 จุดนะครับ ถ้าเรียกว่าตัวของอเมริกามันไม่มีเรื่องใหม่ๆออกมา ผมคิดว่าถ้าพรุ่งนี้เปิดลงนะครับ ไม่น่าหลุด 1,240 ครับผม
อ๋อ
ครับยกเว้นมันมีเรื่องอะไรที่แบบว่าไม่เคยนึกก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวแนวโน้มเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวหรืออะไรที่แบบเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าตลาดเนี่ยมันซึมซับไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถ้าไม่มีเรื่องใหม่จริงๆผมคิดว่า ลง พรุ่งนี้นะครับ จะมีการดีดกลับเกิดขึ้นครับผม
โอเค เหรอ <laughs> มองว่าดีดกลับนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ลงก่อนเปิดลงก่อนหรือว่าเปิดดีดเลย
ผมคิดว่าถ้าพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเปิดแล้วดีดขึ้นมาเลยมากกว่าครับ เพราะว่าอย่างน้อยตลาดอเมริกามันมีลักษณะของการเรียกว่าย่ำที่โลเดิมนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเรียกว่าสามารถ เมื่อคืนนี้มันเป็นลักษณะของการ sideway ถ้าคืนนี้มันมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับ ก็น่าจะกลับขึ้นมาเป็นในแดนบวกได้ครับ คืออเมริกาก็นิสัยอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เวลาตลาดเราเปิดติดลบแรงๆของเขาอยู่ๆเอาเปิดเขียวเฉยเลยนะครับ ปิดเขียวเฉยเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ของเขาดาวฟิลลงไป360จุดแล้วนะ
ครับ มันก็เคยเกิดอย่างนี้นะครับ200
ดาวฟิว
200 กว่า แต่พอสุดท้าย
แล้วกลับมาเป็นบวก
กลับมาเป็นบวก 20 จุดนะครับ แล้วของเราก็เปิดเขียวขึ้นมานะครับ ซื้อไม่ทันอีกนะครับ
ถ้างั้นซีรีส์
ดูจาก
S
โอเค เดี๋ยวทีนี้ดูจาก indicator นะครับของ
ค่ะ ค่ะ
Set Index เนี่ย ถ้าดูในตัวของ MACD ภาพมันค่อนข้างชัดนะครับว่าตลาดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับ
ค่ะ
ไปทดสอบ 1,280 นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ฟื้นตัวท่านั้นฟิวเจอร์จะทำยังไงคือตอนนี้ยังไม่ปิดตลาด
ใช่ future ผมดูเสี่ยง Open Long นะครับ ตรง 760 762 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ผมคิดว่าทดสอบ 755 แล้วเรียกว่าไม่หลุดนะครับ มีการดีดกลับขึ้นมาแรงขนาดนี้ผมคิดว่าถือในฝั่ง long นะครับ น่าจะได้เปรียบแล้วก็ตัวของนักทุนต่างประเทศเอง ตามมา 2-3 วันมันก็เริ่มเรียกว่ามีการ long นะครับ ในตัวของ future นะครับเข้ามานะครับ เป็น net long เพราะฉะนั้นเสี่ยง Open Long นะครับ คาดหวังการฟื้นไปที่ 780 790 มีโอกาสครับ คือ downside เนี่ยมันน้อย side เนี่ยมันมีโอกาสดีแรงๆเกิดขึ้น ก็เสี่ยงถือในฝั่ง long ให้จุด stop loss ไว้ที่ 754 ในวันพรุ่งนี้ครับผม
โอเคสำหรับทางด้านฟิวเจอร์ตอนนี้ก็ยืนที่บริเวณ761เนาะ
ใช่ครับ มันมีการดีดค่อนข้างแรงนะครับ หลังจากลงมาที่ 755 ก็ถือว่าเรียกว่ามีแรงไล่กลับนะครับ มีแรงไล่กลับขึ้นมาครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ตามตอนนี้
ครับส่วนตัวของ
ข้างบน 78หุ้น
AJD นะครับ AJD ที่ดูกันเมื่อเช้า
ค่ะ
ขึ้นไปได้ประมาณ 1.19 นะครับ ตัว AJD ขอจุด stop loss นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าหลุด 1.10 นะครับให้stop loss ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่หลุดภาพใหญ่ผมคิดว่าตัวของ AJD เนี่ย มีลุ้นที่จะกลับขึ้นไปแถวๆ 1.50 หรือ 1.6 เลย แล้วก็ต้านในระยะสั้นอยู่ที่ 1.3 เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเสี่ยงซื้อนะครับ AJD น่าสนใจครับ
โอเคกดหายไป3จุดเลยนะ AJD ยืนดีๆอยู่
หายไป3ช่องนะครับหายไป3 ช่องมันเปิดแรงไว้นิดนึงเปิดแรงไว้นิดนึงนะนี้ถูกเขย่านิดนึงครับ
โอ้ตอนปิดโยนโครมลงมา 19ล้าน ค่ะ ได้ อ่ะหุ้นตัวอื่นที่จะดีดกลับมาใน most active ที่เห็นตอนนี้ล่ะคะ
ตัวของ Most Active นะครับ
Advanced Intus
ตัวของปตท.นะครับถ้าพรุ่งนี้มีแรงกดอีกสักดอกหนึ่งก็คิดว่าตรงบริเวณนะครับปตท.ที่โลเดิม198นะครับ198ดูทรงนะครับดูทรงแล้วถ้าพรุ่งนี้เปิด
เป็นไง
ลงไปด้านล่างนะครับ198หรือ195เสี่ยงซื้อน่าจะมีดีดแรงๆเกิดขึ้นครับผม
ปตท.นะฮะ
ใช่ครับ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 สำหรับปตท.
โอเค ส่วน Advanced ล่ะคะ
แอดวานซ์ใกล้160แพงไปนิดนึงนะครับขายแล้วเดี๋ยวดูอ่อนตัวลงมารับดีกว่าครับ
ได้อ่ะหมดแล้วเนาะ
ครับผมแล้วก็
แล้วมีคำแนะนำเลือกหุ้นตามเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ก็เป็นยังไงนะครับ
หุ้นที่ตามพรุ่งนี้ก็ตาม
อ๋อก็คือตามตัวของ AJD ต่อนะครับตาม AJD ต่อใช่ครับแล้วก็ถ้าเรียกว่าพรุ่งนี้มีแรงกดมานะครับผมคิดว่าตัวของ
JD ต่อนะ ค่ะ
True นะครับถ้าอ่อนตัวลงมาน่า
ทู
เสียบเล่น
ทู
rebound ครับผม
ทูทู
ใช่ครับ True เลยครับ True โทรศัพท์เนี่ยครับ True โทรศัพท์เนี่ย
ไม่ได้ดูเลย <laughs> รู้แล้วไม่ได้ดูเลย
<laughs> นะครับ
6 บาทใช่ไหมคะตอนนี้
6.50 วันนี้อ่อนตัวลงมานะครับแต่ดูจากโครงสร้างแล้วนะครับในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่ามีลุ้นในแง่ของการกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่7บาทนะครับสำหรับ True ในช่วงสั้นแล้วก็มีโอกาสทะลุด้วยนะครับโครงสร้างดูดีครับ
อ๋อเดี๋ยวดูนะจะได้เก็งกำไร
ครับผม
อ่ะแล้วก็หมดแล้วเพราะฉะนั้น option
ครับ
ของตลาด option แล้วค่ะ
option นะครับS50 H16 C775 นะครับที่ดูเมื่อเช้า ตรง25บาทนะครับโอ้ลงไปลึกแถวๆ23นะครับ คิดว่ายังพอลุ้นได้นะครับในแง่ของคาดหวังการเลยเมื่อเช้าดู
เป็นลองคอเหรอฮะ
long call ครับเพราะว่าดูว่าตลาดมันจะมีดีดนะครับก็กินไปบาทนึงกินไป2บาทแล้วนะครับ
775
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถ้ามีดีดขึ้นมาคิดว่ายังสามารถถือต่อได้แต่ถ้าพรุ่งนี้เปิดแล้วกดลงนะครับเป็นจังหวะขาดทุนนะครับในตัวของ call option ครับ
ตัวไหนนะที่เลือกพี่จำไม่ได้
S50 นะครับ H16 C775 ครับผม
อ๋อ775มันลงเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
อ่ะ ก็ตัดขาดทุนไป
ถ้าพรุ่งนี้ เรียกว่ามีดีดกลับนะครับกลับขึ้นไปเหนือ25ได้ยังโอเคอยู่แต่ถ้าพรุ่งนี้เปิดติดลบขายได้เลยครับ
ได้ ลงแรงเนาะวันนี้
ก็ตลาดมันลงแรงอะครับ
Long put เมื่อเช้าใครได้ แต่ถ้า long call เสียเนาะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับผมอยู่ฝั่ง long call ครับ
ส่วนคนที่ short call คนที่กิน short call กินได้เยอะไหมน่ะ
สำหรับคนที่ short call ก็ถือว่าเมื่อเช้าได้เยอะนะครับถ้าสมมติเห็นว่าสภาพคล่องมันน้อยไปนิดนึงนะครับน้อยไปนิดนึงครับ
เออเออเออ โอเค เออมีคนแนะนำมาเหมือนกันเนาะ
ก็ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับคือมันถ้าเป็นตามเทรนวันเนี้ยมันก็ต้องเล่นอย่างนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมคิดว่า
โอเค
downside ด้านล่างเนี่ยมันไม่เยอะแล้วก็คาดหวังการดีดกลับและเสี่ยง long call ครับผม
อืม อืม อ่ะได้โอเค
ครับ
หมดแล้วเนาะวันนี้
โอเคครับ
จ้ะขอบคุณนะ
สวัสดีครับ
ค่ะ